บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แดดออกค่ะ วิวก็สวยงามคือเก่า มื้อนี้พระเอกสิพาออกจากป่าค่ะ ออกจากป่า เข้าในเมืองจังหวัด ลิงช้อปปิ้งค่ะ ไปอย่างลิงช้อปปิ้ง พระเอกไปซื้อของค่ะ ยายเจิมก็เลยได้ไป นำเพิ่น แต่ไปเบิ่งวิวนำกันเลยค่ะข้างทางพุ่นละ ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วค่ะ แดดดีค่ะทุกคน ผักก็งามงามพุ่นนะ บรรยากาศ บ้านป่าธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ สวยงามค่ะ อันนี้พระเอกพาไปในเมืองค่ะ สวัสดีครับพระเอก โลเฮ เช่นนะ กล่องที่เจิมข้างหน้ามันก็เป็นมั่วๆเลยค่ะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร มันเป็นแสงแดดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเบิ่งหาพระเอกก่อน บ่เห็นชัดเลยพระเอกก็ได้ มันเป็นมัวๆ เฮ้ยบ่ได้ไปโดนแล้วเด้ค่ะ ในเมือง ไปค่ะเบิ่งวิวข้างทางค่ะ เพิ่นปลูกอันนั้นแล้ว ปลูกหญ้าค่ะ วิวก็สวยงามนะคะ แต่เสียงรถก็จะดังหน่อย นานๆได้มาไปในเมืองค่ะ ดอกไม้เหลืองๆงามบ่ค่ะ ของมานี่ก็โรงเรียนยายเจิมนี่ล่ะนี่ขาวๆนี่ วิวไปค่อยไปเบิ่ง ในเมืองลิงช้อปปิ้งนำค่ะโอ้ยดอกไม้งามแท้ ถึงแล้วค่ะ ลิงช้อปปิ้งซิตี้ พระเอกเจ้าคือไปทางนี้คือว่าจะไปทางนี้ ไหม ผู้นั้นบอกถามว่าไปทางนี้แล้วขับมาทางนี้จะถามอีหยังพ่อใหญ่เอ้ย ถ่ายคลิปทั้งจ่ม ให้ FC ฟังเขาพาเขาในเมืองก็ยังจ่มให้เขาอีกว่าติพู้นเส้นทางไป เฮกซิมบอยสต็อกโฮล์มมุทอระ เจอก็ให้พระเอกก็บ่เคยมาทางนี้เนาะ เขาพามาทางนี้ก็ให้เขา เขาอยากให้เบิ่งหม้องใหม่ หม้องใหม่ก็คือเก่าล่ะพระเอก สวีเดนน่ะมีแต่ต้นไม้หั่นล่ะ ออกจากป่าก็มาป่าคือเก่าล่ะเบิ่งในเมืองดู ขนาดนี้ในเมือง city แล้วนี่ค่ะทุกคน city วิ่งช้อปปิ้ง city ก็ยังบ่มีคนก็ยังบ่มีรถ มีแต่ต้นไม้ พระเอกไปซื้อของร้านนี้ค่ะ ปีถามะ ร้านขายของอุปกรณ์ หลายอย่างค่ะ ก่อนก่อสร้างเครื่องใช้มีหมดค่ะ เปิด måndag till fredag นี่ค่ะ Sunday เดือนนี้บ่
Undrar om de har såna här i Thailand. Du ser det så här, det är samma som de har i
อืม yeah
Hompro.
อ๋อ
Men de har inga såna här.
อ๋อ
Ja, det är så jävla dåligt.
ไม่ค่ะ อันนี้มันเป็นบ้าน บ้านผึ้งค่ะ เขาก็มีบ้านผึ้งขายเนาะ โอ้อันนี้กระเป๋าเดินทาง แองสกี้ ตีฟัน แคนเชอร์ปะ ส ตูระ
Köpa den här. Jag ger till den här lilla.
โอ้โหเบิ่งทุกคน
Kan han gå med pillång?
สิซื้ออันนี้ไปให้หลานว่าซั่น พระเอกบอก <laughs> เห็นน้อยๆซื้อไปให้หลานว่าซั่นได้ออกซุตีฟัน
Ja,
นี่
hela.
สิซื้อไปให้หลานทุกคนหลานชายให้เจิม
<laughs> Det ska vi köpa sen.
เออ ดูเห็นของอันนี้ก็คิดฮอดหลานเนาะ ซื้อไปให้หลานเพิ่นน่ะ โอ้เบิ่งดูบ้านเพิ่น
Här har vi riktiga grejer som man ska ha. Det finns inte i Thailand.
มีหลายอย่างเนาะเบิ่งดูพุ่นมีใหญ่ๆพร้อม นี่ล่ะของใช้ ร้านเขาก็จะมีอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์หลายๆอย่างค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าก็จะเป็นแบบ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ robot ค่ะ robot ตั้งเวลาตัดเอง ใหญ่มากกว้างมากค่ะทุกคน คือก็ห้างอีเกียค่ะ คือมาโล่งดีแท้ค่ะทุกคน city แหม คือบ่มีคนตะเตฟาน city city nobody very quiet สวาเลียก็มีเบอร์เกอร์คิงนี่แหละ ไม่ค่อยมากินเท่าไหร่หรอกค่ะ โอ้ยถ่ายฝั่งนี้มันย้อนแสงเด้เนาะ พระเอกก็จะมา อยู่ล่ะ โอ้ยแม่นอีหยังละมื้อนี้แต่พระเอกอัน nobody บ่แห่นเด้อ nobody หันไล่ดอก ว้าว่าแล้วมันคือบ่มีคนห้างเขายังบ่เปิดค่ะ มื้อนี้มันไอ้ söndag öppnar klockan 10 till 18 วันอาทิตย์เปิด 10 โมงฮอด ไอ้ 6 โมงแลงค่ะ 10 ถึง 18 นาฬิกา 00 น. ห้างยูล่ะ ห้างที่คนสวีเดน นิยมซื้อค่ะ เพราะว่าเป็นอย่างนิยมซื้อ ของมันถูกค่ะ ห้างยังบ่เปิดยายเจิมก็พาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้ค่ะ <laughs> แม่นบ่ 99จักแม่นอีหยังบุ What is this Stefan? ของเล่นบ่ ของเล่นเด็กน้อย อีกร้านที่สอง พระเอกจะมาซื้อเสื้อว่าซั่นเด้ว่ะ บ่ได้ซื้อหรอกค่ะออกมาแล้ว รอคิวเป็นกิโลหนึ่งค่ะ <laughs> จับแล้วแต่บ่ต้องรอคิวโดนเลยออกมาค่ะมาอีกร้านแล้วค่ะ ร้านนี้จะเป็นขายอุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์ก่อสร้างดอกไม้ ปาดมาหลายแท้ ดินปลูกแหม เต็มเลยค่ะ พุ่นพระเอกกำลังจะไปซื้อไม้ค่ะ
Ja, men dålig på vägar i den.
รถคือ งามแท้ รถเก่านะคะ พระเอกจะไปหยังพระเอก ไปเข้าไป นั่นมันบ้านไหนเด็กน้อยเด้น่ะ เคยไว้เด็กน้อย ให้พระเอกไปรถอันนี้ทุกคนก่อนเบิ่งค่ะต้องหันท้ายแต่ดากพระเอกจอดให้ท้าย อีก ไปค่ะ ไปกรุงเทพไปหากินเบอร์เกอร์คิง บ่แม่นค่ะ อันนี้สวีเดนเขาก็มีเบอร์เกอร์คิงค่ะคุณพระเอกเข้าไปแล้วค่ะ มื้อนี้กินอาหารนอกบ้าน แต่ฟานกินแฮมเบอร์เกอร์ อยู่เบอร์เกอร์คิง ยายเจิ้มก็กินใน อันนี้ค่ะ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งก่อนค่ะ โอ้ชีส ชีสกับไก่ค่ะ ก็มีสลัดอยู่ในนั่น นี่ค่ะยายเจิมกินอาหารนอกบ้านมื้อนี้ มีของไทยพร้อมค่ะยายเจิมสิเอาอันนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ oyster sauce มีอันนี้พร้อมค่ะ ฮานามิค่ะทุกคน ปลาทิพรส ซอสก็มีค่ะ ทางเข้าบ้านแล้วค่ะ หายเลยค่ะ คนป่าไปในเมือง กลับมาชมวิวบ้านป่าเหมือนเดิม ทางยายเจิ้มออกกำลังกาย ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน มารีวิวของให้ทุกคนเบิ่งก่อน ได้ผลไม้ค่ะ ได้ส้มแอปเปิลสตรอเบอรี่นำค่ะ สตรอเบอรี่มัน20โคนก็เลยอยากซื้อมาซิมบ่เคยซื้อจักเที่ยแต่ค่ะของเจ้าของมีแต่ปีนี้มันยังบ่ออกค่ะเลยซื้อมากินก่อน แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้ก็ไอ้ซอสหอยนางรมค่ะ ยาสีฟัน แล้วก็เห็นมันถือก็เลยซื้อมาค่ะผักสลัดอันนี้ อันนี้ก็ซี่โครงหมู เขาไอ้ผสมเครื่องย่างมาแล้วค่ะ อันนี้หมู จะไปในเมืองก็สิซื้อมาไว้ค่ะ หมูบด อยู่หม้องยายเจิมอยู่ชีซานี่มันบ่ค่อยมีอันแพ็คใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะแนวใด สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาฮอดบ้านแล้วค่ะ พาไปเที่ยวในเมืองพระเอกไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของอุปกรณ์ในอันเพิ่นอันเฮ็ดอันบ้านหลังน้อยนะคะแล้วก็พ่อเพิ่นนำพ่อเพิ่นให้ไปซื้อพวกตะปูพวกไม้อิหยังนั่นล่ะค่ะยายเจิมก็เลยได้ไปนำเพิ่นได้ไปในถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่งค่ะยายเจิมก็บ่ได้ซื้อหยังดอกยายเจิมซื้อเม็ดผักห่อหนึ่ง5โคนแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่ก็ไอ้พวกผลไม้นั่นล่ะค่ะกับเนื้อหมูนำบ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งห้างดอกไม้เลยค่ะไปงวดนี้โอ้ยเสียงก็จะแหบๆไม่ได้ค่ะ <laughs> อันก็ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะค่ะที่ให้เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมด้วยค่ะให้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มาบอกว่าได้ไปเที่ยวได้พาทุกคนไปเที่ยวเพราะว่าได้มานั่งเว้านะคะ อันนี้คลิปก็สิเป็นแบบว่าขึ้นรถเนาะค่ะ มันก็จะเป็นแล่นเร็วมันก็ยายเจิมก็สิตัดต่อลงให้ทุกคนเบิ่งด้วยค่ะงามบ่งามก็เบิ่งไว้นำกันค่ะโดนๆเที่ยวได้เข้าในเมืองเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.